สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2568 กับดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่การที่จีนก้าวขึ้นเป็นผู้นำอันดับหนึ่งของโลกในการตีพิมพ์บทความเกี่ยวกับเซมิคอนดักเตอร์โดยมีจำนวนการตีพิมพ์มากกว่า 3 ประเทศในอันดับถัดไปตามที่รายงานที่เผยแพร่โดย Emerging Technology Observatory แห่งมหาวิทยาลัยจอร์จทาวน์ ซึ่งรายงานของ ETO ระบุว่าในช่วงปี 2018 ถึง 2023 นักวิชาการจีนได้ตีพิมพ์บทความถึง 160,852 บทความ มากกว่าสหรัฐที่ 71,688 บทความ อินเดีย 39,709 บทความ ญี่ปุ่น 30,401 บทความ และเกาหลีใต้ 28,345 บทความ ส่วนในด้านคุณภาพซึ่งวัดจากการอ้างอิงต่อบทความ สหรัฐยังคงนำหน้าด้วย 17.6 การอ้างอิงต่อบทความ เทียบกับ 14.8 ของจีน ขณะที่ในการประชุมสองสภาของรัฐบาลจีน สมาชิกรัฐสภาจีนระบุว่าจะเร่งวิจัยเกี่ยวกับกฎหมายในภาคส่วนที่เกิดใหม่ เช่นปัญญาประดิษฐ์ เศรษฐกิจดิจิทัล และ Big Data ซึ่งรายงานดังกล่าวระบุว่าคณะกรรมการถาวรแห่งสภานิติบัญญัติแห่งชาติชุดที่ 14 ของจีน มีแผนที่จะพิจารณาร่างกฎหมาย 34 ฉบับในปีนี้ค่ะ ต่อกันที่เรื่องของนโยบายภาษีศุลกากรสหรัฐที่ Investing รายงานว่าส่งผลต่อผู้ส่งออกเอเชียที่จะได้รับผลจากนโยบาย America First ค่ะการกลับมาของนโยบายการค้า America First ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อาจส่งผลให้เอเชียเสี่ยงโดยตรง เนื่องจากภูมิภาคนี้ยังคงมีความเปราะบางต่อการเพิ่มภาษีศุลกากรที่อาจเกิดขึ้นจากสหรัฐ ตามการวิเคราะห์ของโนมูระ ความเปราะบางของเอเชียเกิดจาก 3 ปัจจัยหลัก คือความไม่สมดุลทางการค้ากับสหรัฐ แนวโน้มการเผชิญภาษีศุลกากรแบบตอบโต้และแบบเฉพาะภาคส่วน รวมถึงความเสี่ยงจากมาตรการลงโทษประเทศที่ 3 ที่ถูกใช้เป็นตัวกลางในการหลีกเลี่ยงภาษีศุลกากรกับจีนเอเชียมีดุลการค้าเกินดุลกับสหรัฐอย่างมีนัยสำคัญค่ะ ทำให้กลายเป็นเป้าหมายหลักของการจำกัดทางการค้า จาก 11 ประเทศที่สหรัฐขาดดุลการค้าสูงสุด 7 ประเทศ มาจากเอเชียค่ะ ก็คือจีน เวียดนาม ไต้หวัน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ อินเดีย และไทย ซึ่งประเทศเหล่านี้รวมกัน คิดเป็นสัดส่วนสำคัญของช่องว่างทางการค้าของสหรัฐ ซึ่งเป็นประเด็นหลักในนโยบายการค้าของโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ ต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของทำเนียบขาวเกี่ยวกับความพยายามที่จะเป็นผู้นำด้านคริปโตเคอเรนซีค่ะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เปิดทำเนียบขาวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเพื่อเป็นสถานที่พูดคุยของบุคคลชั้นนำด้านคริปโตเคอเรนซีซึ่งเกิดขึ้น1วันหลังประกาศตั้งกองทุนสำรองเงินดิจิทัล ซึ่งมีรายงานว่าเดวิดแซ็กส์ซึ่งเป็นนักลงทุนจากซิลิคอนแวลลีย์ที่ทรัมป์ตั้งเป็นผู้รับผิดชอบด้านสินทรัพย์ดิจิทัลได้เชิญชวนนักลงทุน CEO และตัวแทนเอกชนชั้นนำเข้ามาเป็นสมาชิกคณะทำงานของทรัมป์เพื่อจัดทำนโยบายเร่งการเติบโตและทำให้อุตสาหกรรมคริปโตมีความชอบธรรม ในการหารือที่เกิดขึ้นทรัมป์ระบุว่าเขามุ่งมั่นที่จะทำให้สหรัฐเป็นผู้นำโลกด้านสกุลเงินคริปโตซึ่งมีตัวอย่างบุคคลในรายชื่อได้แก่ไทเลอร์วิงเควอสซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งแพลตฟอร์มคริปโตเจมินายไบรอันอาร์มสตรองจาก Coinbase และไมเคิลเซเลอร์ซึ่งเป็นหัวหน้าบริษัทลงทุนในสกุลเงินบิตคอยน์ MicroStrategy ซึ่งผู้รับผิดชอบด้านคริปโตของรัฐบาลทรัมป์ระบุผ่าน X ว่าการหารือมีลักษณะเป็นวงพูดคุยกันและทำเนียบขาวจะคงขนาดให้เล็กเข้าไว้ค่ะมาต่อกันที่นักวิเคราะห์ด้านข่าวกรองที่มองสถานการณ์ของรัสเซียและยูเครนค่ะมองว่าขณะนี้มีทหารยูเครนหลายพันคนตกอยู่ในอันตรายที่จะถูกปิดล้อมอย่างกระทันหันซึ่งเซเลนสกี้กำลังเผชิญแรงกดดันจากสหรัฐที่เพิ่มขึ้นเพื่อให้ยุติสงครามด้วยการเจรจาและจะลงเอยด้วยการสูญเสียดินแดนให้กับรัสเซียขณะที่อำนาจต่อรองของเซเลนสกี้ย่ำแย่ลงเรื่อยๆตามรายงานของ DeepStateMap.live ที่ทำแผนที่สงครามที่สร้างขึ้นมาโดยบล็อกเกอร์ทหารยูเครนมองว่ากำลังทหารของยูเครนในภูมิภาคเคิร์สใกล้จะถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนโดยประมาณ3ใน4ของกองกำลังยูเครนในรัสเซียถูกปิดล้อมรอบทั้งหมดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะการเชื่อมโยงครั้งสุดท้ายระหว่าง2กำลังมีความยาว1กิโลเมตรและแคบที่สุดเพียงไม่ถึง500เมตร นักวิเคราะห์ทางทหารจาก Blackbird Group สรุปสถานการณ์ว่าสถานการณ์สำหรับยูเครนในเคิร์สแย่มากขณะนี้ไม่เหลืออะไรให้รอมากนักจนกว่ากองกำลังยูเครนจะถูกปิดล้อมหรือถูกบังคับให้ถอนตัวและการถอนตัวจะหมายถึงการผ่านด่านอันตรายที่กองกำลังจะถูกคุกคามอย่างต่อเนื่องจากโดรนและปืนใหญ่ที่มาจากรัสเซียค่ะสำหรับยุทธศาสตร์ของยูเครนในเคิร์สที่สร้างความประหลาดใจให้กับโลกมีจุดมุ่งหมายเพื่อชะลอการรุกคืบที่มั่นคงของรัสเซียในยูเครนตะวันออกซึ่งหวังว่ารัสเซียอาจถูกบีบบังคับให้ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องกังวลกับการจัดวางกำลังครั้งใหญ่เพื่อถ่วงเวลารัสเซียในการเข้ายึดครองดินแดนการยึดครองดินแดนเคิร์สโดยทหารยูเครนและต่างชาติถูกมองว่าเป็นเครื่องต่อรองสำหรับเซเลนสกี้เนื่องจากสงครามดูเหมือนจะมุ่งไปสู่การยุติด้วยการเจรจาซึ่งไม่เพียงแต่เงื่อนไขต่อรองนั้นของเซเลนสกี้ที่ดูเหมือนว่าจะหายไป แต่ปูตินอาจยุติเรื่องนี้ลงด้วยเงื่อนไขใหม่ของตัวเอง เนื่องจากรัสเซียอาจมีนักโทษสงครามยูเครนเพิ่มขึ้นเป็นอีกพันคนในไม่ช้าค่ะ ปิดท้ายวันนี้ด้วยมุมมองของคนดนตรีกับเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกค่ะ ที่โรเจอร์ วอเตอร์สซึ่งเป็นผู้ร่วมก่อตั้งวงดนตรีร็อกชื่อดังของอังกฤษอย่าง Pink Floyd และเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมือง แสดงความเห็นถึงเรื่องของกลุ่ม BRICS ว่าจำเป็นต้องมีบทบาทสำคัญมากขึ้น ในขณะที่บทบาทของเนโตควรจะลดลงค่ะเราต้องการ BRICS มากขึ้นและเนโตน้อยลง เป็นคำกล่าวของวอเตอร์สเมื่อถูกถามถึงความเกลียดชังรัสเซียในรูปแบบปัจจุบัน ว่าจะหายไปจากโลกตะวันตกได้หรือไม่ โดยชี้ให้เห็นข้อเท็จจริงว่าโลกกำลังเปลี่ยนแปลงไปสู่ระบบหลายขั้วอำนาจ และพลวัตดังกล่าวอาจส่งผลให้มุมมองต่อรัสเซียเปลี่ยนแปลงไป วอเตอร์สยังกล่าวเพิ่มเติมว่าจักรวรรดิสหรัฐไม่ได้เป็นผู้นำของโลกขั้วเดียวอีกต่อไป แต่ยังมีกลุ่มที่มีอำนาจอื่นๆอีกมาก อย่างเช่น BRICS จีนและอินเดีย โดยผู้คนในโลกกำลังได้รับอำนาจมากขึ้นเล็กน้อย นอกจากนี้ก็ยังแสดงความเห็นว่ามีความหวังที่แม้จะริบหรี่สำหรับความขัดแย้งในยูเครนที่จะยุติลง โดยอ้างถึงการเจรจาครั้งล่าสุดระหว่างรัสเซียกับสหรัฐ ซึ่งวอเตอร์สระบุว่านี่คือความหวังริบหรี่ที่ปลายอุโมงค์แห่งสงครามอันมืดมิดค่ะ ทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ 5 ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณ ดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัย รายงานค่ะ